ในช่วงฤดูฝนหรือฤดูฝนต่อฤดูหนาวเนี่ยจะมีโรคติดเชื้อที่สำคัญโรคหนึ่งก็คือโรคติดเชื้อไวรัส RSV ซึ่งเป็นไวรัสที่ทำให้เกิดการติดเชื้อในเด็กเล็กที่มีอายุต่ำกว่า ห้า ปี ปีนี้เป็นปีพิเศษก็คือมีจำนวนผู้ติดเชื้อ RSV เนี่ยสูงมากเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมา รวมทั้งมีเด็กทารกอายุ สิบ เดือน เสียชีวิตจากการติดเชื้อไวรัสชนิดนี้ RSV ย่อมาจาก Respiratory Syncytial Virus เอ่อ ตั้งชื่อตามคุณสมบัติทางชีววิทยาของตัวไวรัสเอง คำว่า respiratory หมายถึงไวรัสตัวนี้ทำให้เกิดการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจของมนุษย์ Syncytial หมายถึงความสามารถในการทำให้เซลล์ที่ติดเชื้อที่อยู่ใกล้กันเนี่ยหลอมเชื่อมกันเป็นเซลล์ขนาดใหญ่มีหลายนิวเคลียส ในทางไวรัสวิทยา ไวรัสตัวนี้จัดเป็นไวรัสในกลุ่ม ห้า สารพันธุกรรมเป็น อาร์ เอ็น เอ เส้นเดี่ยวชนิดเส้นลบ เป็นไวรัสที่มี envelope ที่ envelope มี spike ซึ่งมีโมเลกุลที่สำคัญที่ใช้จับกับ receptor ที่เซลล์บริเวณเยื่อบุทางเดินหายใจของมนุษย์อยู่ สอง ชนิดก็คือ attachment glycoprotein กับ fusion protein เชื้อนี้จัดอยู่ใน genus Orthopneumovirus family Pneumoviridae ปัจจุบันมี สอง จีโนไทป์ที่มีความสำคัญก่อโรคในเด็กทั่วโลกก็คือ จีโนไทป์ A และ จีโนไทป์ B สามารถติดเชื้อ RSV ได้ทุกช่วงอายุ แต่มันจะมี สอง กลุ่มก็คือติดเชื้อแล้วแสดงอาการกับติดเชื้อแล้วไม่มีอาการ กลุ่มประชากรที่ติดเชื้อแล้วแสดงอาการก็จะมีอยู่ สอง กลุ่มก็คือเด็กเล็กกับผู้สูงอายุ เด็กเล็กในทฤษฎีก็คือเด็กที่อายุต่ำกว่า ห้า ปีเนี่ยจะมีการติดเชื้อและแสดงอาการ จะอาการหนักมากคือเด็กในช่วง ศูนย์ถึงสอง ปี ในขณะที่กลุ่มผู้สูงอายุอายุมากกว่า หกสิบห้า ปีเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเสี่ยง ผู้ใหญ่ทั่วๆไปเนี่ยก็ติดเชื้อได้ แต่อาการจะมีเล็กน้อยหรือไม่แสดงอาการ ผู้ติดเชื้อจะมีอาการอยู่ สาม ระดับเรียงตามความรุนแรง หนึ่ง เป็นการติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบนหรือ upper respiratory tract infection การติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบนก็นับตั้งแต่ โพรงจมูกจนไปถึงคอหอยหรือลำคอ กลุ่มนี้ถ้ามีอาการการติดเชื้อแค่ช่วงทางเดินหายใจส่วนบนก็จะมีอาการคล้ายๆกับผู้ป่วยหวัด ก็จะมีไข้แล้วก็มีน้ำมูก แต่ถ้าลุกลามไปถึงทางเดินหายใจส่วนล่าง เกิดการติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนล่างหรือ lower respiratory tract infection ก็คือมีการติดเชื้อตำแหน่งตั้งแต่กล่องเสียง หลอดลม ขั้วปอด หลอดลมฝอยและตัวปอดเนี่ยเราเรียกการติดเชื้อช่วงนี้ว่าการติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนล่างซึ่งจะมีอาการค่อนข้างหนัก และสุดท้ายก็คือเป็นอาการตายฉับพลันของทารกที่เรียกว่า Sudden Infant Death Syndrome การติดต่อของเชื้อ RSV เนี่ยแบ่งออกเป็นสองทางก็คือทางตรงกับทางอ้อม ทางตรงก็คือมีการสัมผัสสารคัดหลั่งทางเดินหายใจหรือ respiratory droplet เช่นการไอ การจาม น้ำมูก น้ำลาย หรือการรับประทานอาหารร่วมกับผู้ติดเชื้อโดยใช้ภาชนะร่วมกัน ส่วนทางอ้อมก็มีการติดเชื้อผ่าน fomite คำว่า fomite หมายถึงสิ่งไม่มีชีวิตที่มีเชื้ออยู่ชั่วครู่ชั่วยาม เช่น ลักษณะการติดเชื้อในเด็กอนุบาลเนี่ยจะมีการติดต่อผ่านของเล่นที่เล่นร่วมกัน ถ้าเด็กที่ป่วยไม่สบายไปเล่นของเล่นแล้วทิ้งน้ำมูกน้ำลายบริเวณนั้น เด็กที่อื่นที่ไปสัมผัสก็จะมีโอกาสติดติดเชื้อเข้าไปด้วย เชื้อนี้ยังไม่มีวัคซีนนะฮะ วัคซีนอยู่ในขั้นตอนการศึกษา อย่างที่อธิบายไปก็คือที่ envelope จะมี spike อยู่ สอง ชนิดก็คือ attachment glycoprotein กับ fusion protein เพราะฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์มุ่งจะ ขัดขวางกระบวนการการจับกันระหว่าง glycoprotein ตัวนี้กับ receptor ที่ epithelial cell การรักษาเป็นการรักษาตามอาการนะครับ เช่น ถ้ามีการติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบน ก็อาจจะมีการให้ยาลดไข้ยาลดน้ำมูก ถ้ามีการติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนล่าง ก็อาจจะมีการให้ยาพ่นขยายหลอดลม หรือถ้าเด็กที่มีอาการหนักก็จะอาจจะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ รวมทั้งถ้าหนักจริงๆ แพทย์อาจพิจารณาการใช้ยาต้านไวรัสที่ชื่อว่าไรบาวิริน ซึ่งมีผลในการยับยั้งการเพิ่มจำนวนของไวรัสเส้นทางการติดต่อก็มีสองทางหลักก็คือทางตรงกับทางอ้อม เน้นทางตรงก็คือเราต้องไม่พาเด็กหรือเด็กที่อยู่ภายใต้การดูแลของเราเนี่ยไปเสี่ยงต่อการรับเชื้อ เช่นไม่พาเด็กออกไปยังบริเวณที่มี ความหนาแน่นของประชาชน หรือประชาชนที่อยู่กันหนาแน่นเช่นห้างสรรพสินค้าเป็นต้น นอกจากจะไม่พาเด็กไปเสี่ยงแล้ว การที่ให้ คนแปลกหน้าหรือคนที่ไม่ใช่ญาติสนิทเข้ามาจับแก้มหรือหอมแก้มลูกหรือบุตรหลานเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องพึงระวัง เพราะคนที่มาจับลูกหรือเด็กที่อยู่ในการดูแลของเราเนี่ยมือเขาอาจจะไม่สะอาด มือเขาอาจจะมีการปนเปื้อนสารคัดหลั่งที่มี RSV รวมทั้งตัวเขาอาจจะเป็นผู้ติดเชื้อเองก็ได้แต่ไม่ไม่แสดงอาการ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการพาเชื้อไวรัสมาให้กับเด็ก ซึ่งเด็กเนี่ยภูมิคุ้มกันไม่ยังพัฒนาไม่เต็มที่โอกาสที่ติดเชื้อก็ก็จะง่าย อีกกรณีหนึ่งการติดเชื้อผ่าน fomite หรือตัวกลางที่ไม่มีชีวิตเนี่ยเพราะฉะนั้นโรงเรียนอนุบาลหรือ day care หรือเนอร์เซอรี่เนี่ยต้องมี ความถี่ในการทำความสะอาดของเล่นเด็กที่มีการใช้ร่วมกันเนี่ยให้มากขึ้น ให้พิจารณาการ ระดับเดียวกันกับการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เลยก็คือต้องมีการใส่หน้ากากอนามัยรวมทั้งการล้างมือ ทำไมการล้างมือถึงใช้ได้ ก็เพราะไวรัสตัวนี้เป็น envelope virus เพราะฉะนั้นการล้างมือด้วยสบู่หรือดีเทอร์เจนอ่อนๆเนี่ยสามารถทำลายอนุภาคไวรัสได้ Key message ที่สำคัญที่จะส่งให้แล้วเอาไปปรับปรุงใช้ได้ก็คือเอ่อก่อนที่เราจะไปสัมผัสกับเด็กเล็กเนี่ยเราจะต้องทำความสะอาดตัวเองโดยเฉพาะการล้างมือหรือสวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันการส่งเชื้อให้กับเด็กรวมทั้งการที่ เด็กป่วยเด็กในการดูแลของตัวเองป่วยเนี่ยก็ไม่ควรจะปล่อยให้ ลูกหลานเราไปไปโรงเรียนหรือไปใกล้ชิดกับกับใครรวมทั้งแม้กระทั่งลูกหลานที่ป่วยเนี่ยก็จะมีโอกาสส่ง ปู่ย่าตายายก็ได้เพราะปู่ย่าตายายก็เป็นกลุ่มเสี่ยงเหมือนกันนอกจากนั้นไอ้วัฒนธรรมการเล่นกับเด็ก เอ่อเห็นเด็กแล้วน่ารักอดไม่ได้ต้องเข้าไปจับเข้าไปหอมเนี่ยเราก็ต้องระวังแล้วนะฮะพฤติกรรมแบบนี้ควรจะต้องลดละเลิกให้น้อยที่สุดเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของโรคติดเชื้อทางเดินหายใจโดยเฉพาะในเด็กเล็ก